ซ้ำสวัสดีค่ะพบกับช่อง MO MO Mod วันนี้เราจะมากิน อ่ะพิซซ่า นี่ฮะ น้องคิวอยากกินเดี๋ยวให้น้องคิวคนแรก นี่โอ้
ว้าว
ทำไมหนูไม่ถือ
ตื้อตื้อตื้อ
อ่า นั่นแหละถือแล้วก็กินพี่คิมไปไหนวะ
อยู่ข้างนอก
มันต้องรอเว้ย
ไม่พูดไม่พอมาเว้ยอะไรล่ะ อืม อารีนาฮาวาเอียน เหมือนคนละเหมือนคนละอันนี้กันไหมคนละร้านไหม
อืม
นี่ฮะ
อร่อยมาก
อืม
เจ็บปากวะ
อะไรนะ
ปาก
ฮะ
ปาก
เจ็บปาก เลือปากหรือเจ็บปาก
เจ็บปากแต่มันคำนะ โว้ กัดกันเลยกัดเลย
ทำไมมึงทำหน้าอย่างนั้นล่ะคิว
ร้อน
ร้อนหรอไม่ร้อนแล้ว
ร้อน ไม่ร้อนไม่ร้อน
ร้อน ร้อน
อืมเปิด
ร้อนตรงไหน
มาตรงนี้
อืม
กินไม่หยุดด้วย
อืม
กินไม่หยุดด้วย
อืม พูดไม่เพราะเลยใครสอน
ขอที่ใครสอน
ใครสอน อร่อยไหมเมื่อกี้ อร่อยไหม ไม่มีสัญญาณ ไม่อ้วนให้มันรู้ไปเลย ลดน้ำหนักได้สองโลแล้วก็เพิ่มมาอีกสองโลกว่า
เมื่อวานก็กินวันนี้ก็กิน อืม ร้อนเลย
หนาวกินไม่ตัดมาน่ะ
อืม อืม
กินของมดก็ได้
ฮะ
อืม
ของมด
กินอะไร เอ้าน่ากินเป็นสารแล้วหนูก็บอกหนูก็เอามาเก็บไว้คืนนี้
ตักที่ทำงาน กินหน่อย ก็กินหน่อยแต่
อ่ะ
กินหน่อยจ้ะ
อืม
ไม่เป็นไรกินได้
แล้วข้างหลัง
แล้วชิชู
อืม อืมอืม
ในห้องแม่มีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่มีมีแต่เสื้อไอคิวอะคิว
เอาเรื่องเช็ดปากนะ
ชุดแม่ไง
เช็ดปาก ไปเช็ดปาก ไปเช็ดปาก
เวลาคนเราจะได้เนาะ แล้วไม่ได้แต่งหน้าแล้วนะประเด็น นี่เลยค่ะ สีผมใหม่ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง MO MO Mod ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ